ทำอะไรบ้างคะถ้าออกมารู้สึกงานเยอะเยอะอะคะ
คือคือคนไม่รู้ว่าคือครอบครัวผมรวยมากครับผมเงินน่าจะลองลองจากเจ้าสัวซีพีเลยอะประมาณ
ค่ะ
สามล้าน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 บาทนะคือผมทำอะไรก็ได้ครับจริงๆอะผมไม่ต้องมาบวชนะครับจริงๆแล้วนะครับ
แล้วมาว่าทำไม
เอาความจริงนะครับผมยากจนครับผม
เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมถึงโดนด่า
<laughs> พี่ฉอดเข้าใจแล้ว
คือเออพูดพูดไปเล่นไปมันต้องพลาดเข้าสักทีนึงมันต้องถูกด่าบ้างแหละ
ผมมี ผมผมเป็นคนกตัญญูต่อแม่มั้งครับแล้วก็เทศสนุกมาตลอดคนก็เอ็นดูตรงนี้แหละครับคนเอ็นดูแต่ทุกวันนี้คนก็ยังจำภาพที่เทศสนุกคนจะพูดถึงตอนเป็นพระตลอดเลยฟังตอนประถมฟังตอนมัธยมผมมีศิษย์เก่าเป็นบาทหลวงฟังตอนมัธยมเป็นกัปตันเป็นแอร์โฮสเตสเป็นทุกอาชีพเลยครับแล้วก็เจ้าสัวใจดีท่านก็อยากจะลงทุนให้ก็ท่านบอกอ่ะไปลุยสามเดือนก่อนอยากทำอะไรก็ทำแล้วเดือนเมษามาเจอกันเลขาก็ยังคุยกันอยู่คนเมตตาผมไม่มีเงินสักบาทเลยพี่ทุกอย่างมีมีคนลงทุนให้อะไรอย่างเงี้ยครับหนังแบบขออนุญาตเอ่ยวันคัดมังอ่ะสถิติโลกคือหนึ่งร้อยสี่สิบนาทีประเทศอิหร่าน
ค่ะ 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 อืม อ๋อ ค่ะ
เขาก็ชวนผมอ่ะอันดับหนึ่งเมืองไทยอันดับเก้าเอเชียอันดับยี่สิบห้าโลกผมบอกใครจะจำก็อันดับหนึ่งของโลกไปเลยก็ร้อยห้าสิบนาทีไปเลยวันคัดนะครับ
คือใช้กล้องโดยไม่ต้องตัดต่อเลย
ยาวไปเลย แต่หลังๆเขามาบอกว่าแบตกับเมมมันได้ร้อยแปดสิบนาทีสามชั่วโมงผมบอกเอาร้อยแปดสิบไปเลยสถิติให้มันทำลายยากเน้นปริมาณต้องเน้นคุณภาพครับผม
ยาว งานเพียบเลยอะค่ะมหาไพวันนะคะออกมาแล้ว
โอ้งานน้อยคนคนนี้ เอาเวลาไปฟาดไปด่า
จริงๆผมรู้สึกว่าผมเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ
ค่ะ อ๋อ
ผมเป็นคนที่ไม่อยากใช้ชีวิตมั่วซั่วไปเรื่อย
คุณพูดอย่างนี้ คุณ
นี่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 
ผมอายมากผมกลัวมากครับ
คนอะไรทำสึกมาสองวันเปิดค่ายเพลง
ครับ
อย่างรวดเร็ว
ผมอยากปั้นนักแต่งเพลงอยากนักร้องทำไม
ใช่
ค่ะ
ไพวันค่อยๆรับน้องผมค่อยๆรับ
อ่ะอ่ะมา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 ทางทางทางไพรวัลย์ไพรวัลย์
ผมผมอันอันอันหนึ่งที่ผมไม่มีทางสู้อาจารย์สมปองได้ก็คือสปิริตในการทำงานอาจารย์สมปองเนี่ยเป็นคนเหมือนไม่เหนื่อยเลยบางทีบอกรายการด้วยกันเนี่ยเหมือนวันนั้นไปก่อนบ่ายเนี่ยเจอก่อนบ่ายผมรู้สึกว่าผมพอแล้ววันนี้แค่นี้พอเหนื่อยแล้ว
แพลนไว้ว่า
อืม
อยากพักแต่ยังเปิด Facebook มาเห็นอาจารย์สมปองไปนั่งไลฟ์กับอาจารย์สมพงษ์อีกแล้วอย่างเงี้ยคือท่านทำงานเยอะมาก
เขาจ้าง
นะคนบ้าอะไรทำงานหกคนบ้าอะไรทำงานหกโมงเช้าถึงตีสอง ผมรู้สึกว่าไม่ไหวเพราะฉะนั้นผมก็จะรับงานน้อยอะไรเงี้ยวันหนึ่งบางทีงานสองงาน
อืม
เราตั้งใจว่าตอนที่เราสึกมาเราวางแผนชีวิตของเราหลังจากที่
อืม
ออกจากวัดแล้วเราจะเป็นอะไรอ่ะ
จริงๆก็รู้ว่าสึกมาแล้วมันก็ยังน่าจะยังคงมีกระแสอยู่
อืม
ช่วงหนึ่งแล้วมีงานรีวิวอะไรเงี้ยซึ่งตอนเป็นพระเราทำไม่ได้เรารับไม่ได้เราคิดว่ามันจะมีแต่ว่ารู้ตัวเองว่าอยู่ไม่นานเนี่ยกระแสมันจะหมดแน่นอนเนี่ยมันก็จะหมดก็คิดว่าจะเอาช่วงที่ยังพอมีงานและรับงานได้ซึ่งมันก็ได้เงินพอสมควรนั่นแหละ
อืม
เป็นเป็นเงินเก็บแล้วก็กลับไปบ้านก็จะไปทำอะไรเล็กๆที่เราสามารถอยู่บ้านได้แล้วก็ทำงานได้ด้วย
ก็คือน้องมันสำเนียกตัวเองอย่างนี้ครับนะก็คุยกันเบื้องต้นนะว่าสามเดือนหมดแล้วพี่คนประเมินว่าไพวันนะไม่เกินหกเดือนปีหนึ่งผมบอกอ๋อน้องผมบอกเลยสามเดือน
อืม
แล้วน้องเป็นคนทำใจง่ายมากถ้าสามเดือนหมดก็ไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราเราเรา
ค่ะ
คือเขา
คิดแบบนั้น
เขาปล่อยวาง
เอาจริงๆคือคิดแบบนั้นจริงๆเลย
คิดอย่างนั้นเลย
คิดอย่างนั้นก็อย่างที่พูดล่าสุดเลยพี่อันบอกว่าที่ผมยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพไม่เคยคิดจะซื้อคอนโดซื้อที่พักไม่มีไม่อยู่ในหัวเลยไม่คิดแต่ว่าดีเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่รู้จักก็คือพี่ชมพี่ชมพู่ที่จะที่จะคุยเรื่องธุรกิจอะไรกับเขาเขาเช่าคอนโดให้อะไรให้อยู่
อืม
มีรถได้ใช้เลยล่ะ
แล้วก็ดีใจว่าได้อยู่เพราะว่าแม่ยังต้องฉายแสงอยู่ที่กรุงเทพอีกประมาณเดือน
อืม
แม่เป็นดาราเหรอ
กว่า
เฮ้ยแม่แบบออร่าเหรอ
อย่าอย่าอย่าทำร้ายกัน